คุยเรื่องอะไร
คุยกับพิมเรื่องมีน้องค่ะ
เอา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 
ไม่ใช่ปรึกษาการฝากไข่การแบบทำเด็ก เด็กหลอดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยคุย
ทุ่มหนึ่งเลย
ก็ได้ความรู้เยอะมากค่ะเดี๋ยวถ้าคิดว่าแบบหนูอยากจะฝากไข่หรืออะไรเงี้ยหนูจะโทรมาหา
ได้เลยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพูดนะ
โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ครับ เจอกันที่ฮักกันเลยนะ
ป๋าจะเอาเปผ้าขาวม้าแล้วก็มามัด
อัตโนมัตินะกดสวิตช์แบบไวเลยแต่ต้องมีน้ำหนัก
ฮะ
อ๋อต้องมีน้ำหนัก
ใช่ต้องมีคนนอน
ฮะป๋าจะมาเอาเปผ้าขาวม้าผูกกับไม้อะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วนะคะ
อุ้มหน่อย เดี๋ยวโอ้เขามาอยู่
เออ แข็งแรงนะคะ
ไหลผมอะ
เออ
คนดูเท่าไหร่ครับ
คนดู7,000
น้องอันซ่อน
คือมากค่ะคุณแม่เขาบอก
โอ้ห้องนี้แบบน่านอนมากเอาจริง
มันเป็นห้องนอนเด็กเหรอมีเปียโนด้วยนะแต่คุมไว้
ใช่ จะมีครูมาสอน จะมีครูมาสอนทุกวัน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อค่ะ